แช่แข็งตัวแทนพี่น้องเหมือนแช่แข็งคนไทยทั้งพ้องถ้าอยากจะลองไปแช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ คิดล้มล้างการปกครองเสียงจากพี่น้องชายเสียงนกเสียงกา รัฐบาลเขาเลือกกันมา เป็นผู้แทนของปวงประชาพวกศักดินาคิดจะมาแช่แข็ง อวดอ้างเลิกงามยามดีชุมนุมทันทีเลขเก้าศูนย์หนึ่งจะกี่โมงก็เรื่องของมึง จะเลขไหนเรื่องของพ่อมึงแต่อย่าให้ถึง เลขหนึ่งหนึ่งสอง แช่แข็ง แช่แข็งเจ้านายยุแยงพวกอำมาตย์เปล่าร้องที่แช่แข็งตัวแทนพี่น้องเหมือนแช่แข็งคนไทยทั้งพ้องถ้าอยากจะลองไปแช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ กวนเดิมแก๊งเดิมหน้าเก่าหน้าที่รับเมาเรียกรถถังออกมา ห้อยโหนจนหมดราคา โหนเจ้าจนหมดราคาบ้านเมืองเดินหน้าเจ้าอย่าพาถอยหลังตื่นเถิดพี่น้องสยามอย่าหลงเดินตามรอยเท้าเผด็จการศักดินาสั่งมารัฐประหารต้องต่อต้านเพื่อลูกเพื่อหลานไอ้คนสั่งการจับมันมาแช่แข็ง แช่แข็งเจ้านายยุแยงพวกอำมาตย์เปล่าร้องที่แช่แข็งตัวแทนพี่น้องเหมือนแช่แข็งคนไทยทั้งพ้องถ้าอยากจะลองไปแช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ กวนเดิมแก๊งเดิมหน้าเก่าหน้าที่รับเมาเรียกรถถังออกมา ห้อยโหนจนหมดราคา โหนเจ้าจนหมดราคาบ้านเมืองเดินหน้าเจ้าอย่าพาถอยหลังตื่นเถิดพี่น้องสยามอย่าหลงเดิ นตามรอยเท้าเผด็จการศักดินาสั่งมารัฐประหารต้องต่อต้านเพื่อลูกเพื่อหลานไอ้คนสั่งการจับมันมาแช่แข็ง แช่แข็งเจ้านายยุแยงพวกอำมาตย์เปล่าร้องให้แช่แข็งตัวแทนพี่น้องเหมือนแช่แข็งคนไทยก็พอถ้าอยากจะลองไปแช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ ไปแช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองดอยคำสะอาดสดใหม่บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการหลวงของกษัตริย์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการลุงสมชายสบายดีในช่วงที่สองนะครับก็ยังอยู่กับผมดีเจซุนโฮแล้วก็คุณลุงสมชายคลายกังวลนะครับคุณลุงต่อจากเมื่อกี้นี้คุณลุงบอกว่าประยุทธ์นี่มีวิสัยทัศน์ถึงขนาดไปขายดาวอังคารดาวอังคารมนุษย์ยังไปไม่ถึงเลยนะฮะ
เธอรู้จัก Impossible Dream ไหม
ฮะ
คนเราต้องมีความฝัน
อืม
มนุษย์สมัยพระนเรศวรคิดว่ามีเครื่องบินไหมล่ะ
ฮะ
มีจรวด
ฮะ
ไม่มีใครคิดใช่ไหม
ครับก็ไม่มี
ไม่มีใครคิดเรื่องเรดาร์
ครับ
ไม่มีใครคิดเรื่อง จี สาม Globalization
อืม ฮะ
ประยุทธ์เขาคิดเธอไปว่าเขานี่นะเขาก็เธอไปสกัดกั้นความคิดของคนนะบาปนะ
อืม
เออเขาเขามีความคิดไปไกลขนาดดาวอังคารดาวพระศุกร์พระเสาร์เนปจูนพลูโตมฤตยู
ฮะ
ก็ต้องส่งเสริมใช่ไหม
ครับ
ไปกีดกั้นยังไงไปกีดกั้นเธอละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ
อ๋อ
เออต้องเข้าใจสิ
แล้วรัฐประหารมันไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเหรอครับ
มันไม่ใช่ไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน รัฐประหารนะเราทำเพราะว่าอะไรเธอรู้ไหม
ฮะ
ฉันสอนหลายครั้งแล้วว่าประเทศเรานี่นะ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเธอเคยได้ยินไหม
อืม
บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ฮะ
เราไม่สามารถทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้
ครับ
ที่สำคัญก็คือ เราจะต้องไม่ให้คนที่มันไม่ดีได้ปกครองประเทศ
อืม
อันนี้แหละทักษิณมันไม่ดีไงมันปกครองประเทศเราต้องไม่ให้มันปกครองประเทศไง
แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะครับเอาอะไรมาชี้วัดว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
เราทุกคนรักในหลวงใช่ไหม
ครับ
ในหลวงเป็นคนดีหรือเปล่าในหลวงเป็นพระธรรมราชาใช่ไหม
ฮะ
ในหลวงเป็น สุดยอดเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ King of King ใช่ไหมเป็นราชาแห่งราชันเป็นคีตากวีเป็นมหาราช
ฮะ ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อในหลวงในหลวงบอกว่าประยุทธ์ดี
เราต้องเชื่อว่าดี
ก็ในหลวงรับรองประยุทธ์หรือเปล่าล่ะ
อ้าว แต่ประชาชนอีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าไม่ดี
มันถ้ามองว่าไม่ดีเนี่ยมันก็ขัดดิ
ขัดยังไงฮะ
ขัดหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไงลุงสมชายบอกว่าไอ้ประยุทธ์มันดีให้มันเข้าเฝ้าใช่ไหม
ฮะ
รับรองให้มันเซ็นตึกให้มันใช่ไหม
อ่า
แล้วเธอยังมีปัญหาอะไรอีกหรือว่าเธอเธอไม่รักเธอไม่รักลุงสมชายอ่ะ
ก็ ออกรักครับรัก
เธอเป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทย
เธออยากจะอยู่ต่างประเทศแบบทักษิณเหรอ
อ๋อไม่อยากครับ
เออไม่อยากก็ไม่ต้องถามดิอันนี้บอกไม่รู้กี่รอบยังถามกันอีก
อืม ก็ก็ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณลุงบอกว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับคุณลุงคุณลุงบอกว่าคนนั้นดีแต่คนที่บอกว่าไม่ดีไม่เห็นด้วยคุณลุงคุณลุง มองว่า อ่าคนคนนั้นเนี่ยคือไม่ใช่คนดีสรุปนี่คุณลุงเผด็จการหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันบอกกี่รอบแล้วว่า เราต้องเป็นประเทศที่เคารพกฎหมายเขาเรียกว่านิติรัฐ
ครับ
ปกครองด้วยกฎหมาย
ปกครองด้วยกฎหมาย
กฎหมายสูงสุดคือรัฐธรรมนูญ
ครับ
รัฐธรรมนูญบัญญัติว่า พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ผู้ใดจะฟ้องร้องกล่าวหาไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เคารพไม่ใช่เคารพเฉยๆสักการะด้วยนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเธอต้องเชื่อ
อืม
เธอจะไม่เชื่อไม่ได้
ฮะ
เธอจะไม่รักไม่ได้
อืม
เธอไม่ได้ฟังเพลงไทยไอ้ไฟเย็นนะ
ฮะ
ไม่รักนะไม่รักนะไม่รักระวังติดคุกนะ
ฮะ
เธอไม่ได้ฟังเหรอเธอฟังเธอก็ต้องรักไง
ฟังฟังอ่ะ ฮะ
ไหนมารักเธอก็ต้องเชื่อ
แล้วกฎ
ถ้าเธออยากอยู่สะดวกสบาย
ฮะ
เธอต้องเชื่อ
ฮะแล้วกฎหมายตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะแก้นี่ยอมให้แก้ไหมฮะ
นะ มันจะแก้ไปทำไมล่ะกฎหมาย
ฮะ
ประชาชนมีหน้าที่เคารพกฎหมายนะ ประชาชนไม่มีหน้าที่แก้กฎหมาย
อ้าว
กฎหมายเป็นหน้าที่ของสภาแก้กฎหมาย
ฮะ
แล้วจะแก้ได้ไม่ได้ฉันฉันจะเซ็นถ้าฉันไม่เซ็นมันก็แก้ไม่ได้
<laughs> ก็คือก็ประชาชนก็ต้องเคารพสักการะคุณลุงอย่างนี้ตลอดไปคุณลุงว่าดีประชาชนต้องว่าดีว่ากันเถอะ
ถ้าไม่ให้เคารพสักการะมันมากระทืบฉันใครจะรับผิดชอบอ่ะ
อ๋อ
มันมาด่าแม่ฉันมันหาว่าฉันเนี่ย ส่งเสริมให้มีการยึดอำนาจจะทำไง
ฮะ
จะมาเพราะนั้นฉันก็ต้องป้องกันตัวฉันเองเนี่ย
ฮะ
เธอรู้ไหมว่าการปกป้องสถาบันสูงสุดสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ อืม
เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
ฮะ
ฉันเองก็เป็นคนไทยนะ
ครับ
ฉันไม่ใช่เป็นบัฟฟาโลนะ
อ่า
ฉันเป็นคนเหมือนกัน
เออ
และฉันก็เป็นคนไทยเพราะฉะนั้นตัวฉันเองก็มีหน้าที่ต้องปกป้องสถาบันกษัตริย์
ครับ ฮะ
แต่นั้นเราต้องรักษากฎหมายอันนี้
แต่คุณลุงเกิดอเมริกานะฮะ
เกิดอเมริกาคนเราเลือกเกิดไม่ได้เธอไม่ได้ฟังเพลงเหรอ
ฮะ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้เนาะ
อ่า
ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกตายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฉันเกิดอเมริกาแล้วมันยังไงล่ะ
<laughs> ฮะ อืม
ฉันก็ได้สิทธิ์โดยการเกิด
ครับ
เธอมาโทษฉันได้ไงแล้วไอ้การเกิดเนี่ยนะมันมันก็ได้สองอย่างไง
อืม
อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ถือพาสปอร์ตสองใบใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าฉันก็เป็นเจ้าอยู่เมืองไทยไง
ฮะ
ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะฉันขออเมริกาช่วยเขายังช่วยเพราะเขาถือถือว่า ฉันฉันเป็นคนอเมริกาเหมือนกันไงมันก็ได้ประโยชน์ไง
อย่างนี้ก็ไม่ต้องแถลงนโยบายสิครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์นี่อะไรก็ตั้งเองทั้งหมดสมาชิกสภาสนชสนชอะไรต่างๆเขาก็ตั้งเองทั้งหมดแล้วจะแถลงนโยบายไปทำไม
ไม่แถลงไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเธอเข้าใจนะ
ฮะ
ประเทศมันต้องมีระเบียบ
อืม
มันมีกรอบ
ฮะ
ใช่ไหม ถึงแม้ว่าประยุทธ์มันจะปล้นเอ๊ะไม่ใช่มันจะรัฐประหารเองนะมาตั้งสนชสภาสุนัขรับใช้เองนะ
ครับ
มันก็ต้องมีระเบียบว่าในเมื่อมันตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
มันยึดอำนาจฉันก็ต้องตั้งให้มันเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็มีอำนาจไปตั้งสภาสุนัขรับใช้แห่งชาติใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็มีการเลือกกันมาเลือกเสร็จแล้วไอ้สภาที่มันตั้งก็เลือกมันเองมาเป็นนายกใช่ไหม
ฮะ
แล้วมันก็เอาไปตั้งครม.ขึ้นมา
ครับ
ฉันก็ต้องเซ็นให้มันใช่ไหมรับรองแล้วมันก็มาถวายสัตย์ใช่ไหม
อืม ฮะ
มันก็ต้องเป็นระเบียบแล้วมันก็ต้องแถลงนโยบายใช่ไหม
ฮะ
สภาก็ต้องอภิปรายแล้วก็รับรอง
ฮะ
อันนี้มันเป็นระเบียบที่ต้องทำ ส่วนที่มาเนื้อหาสาระทำได้ทำไม่ได้ ไม่ต้องไปสนใจทั้งนั้น
แต่ระเบียบที่
เราแค่ทำให้ถูกระเบียบพอแล้ว
แต่ระเบียบที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหลักการที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับเลยนะฮะ
มันจะไม่ยอมรับก็ช่างมันที่เราก็พยายามพูดไปบ่อยๆเดี๋ยวคนในประเทศนี้มันยอมรับนานๆมันก็เบื่อไปเอง
อืม
มันคิดว่าเราหน้าด้านมันก็ต้องมันเราไม่อายมันมันก็อายเราอะไร
ฮะ
ใช่ไหมคนไทยเรียกว่าด้านได้อายอดไง
อืม
คือมันว่าเราบ่อยๆเราไม่สนใจนะมันก็คงเหนื่อยไปเองอะไร
ฮะ
นะมันจะไปประชาชนเราพูดทุกวันนะใครที่มันเถียงก็จับมันไปที่
ฮะ
มันนานๆก็ลืมไปเองแล้วมันเหมือนอย่างกับว่า เราอาศัยพูดบ่อยๆไงให้มันเชื่อ
ฮะ ครับ
มันไม่เชื่อเราก็หาเรื่องให้มันเดี๋ยวมันก็เชื่อเอง
ดูลักษณะคุณลุงนี่สบประมาทประชาชนมากเลยนะครับคิดว่าประชาชนเขารู้ไม่ทันคุณลุงเหรอ
มันจะรู้ทันไม่ทันไม่เป็นไรหรอก เธอเคยได้ยินไหมคำว่าอุปทานหมู่
ครับ
อุปทานหมู่เนี่ยนะ
<laughs>
สมมุติว่าทุกคนมันรู้หมดเลยนะ
ฮะ
อย่างเช่นฉันบอกว่าทุกคนรักลุงสมชายใช่ไหม
ครับ
มันไม่มีใครกล้าบอกว่าไม่รักไง
อืม
ทุกคนไม่คิดว่าคงรักกันหมดมั้ง
ครับ
แล้วฉันก็ไปเอาไอ้พวกแก่ๆพวกที่ไม่มีงานทำนะ
ฮะ
หรือคนบางคนที่มันยังเชื่อเอามายืนโบกธงนะ
ครับ
ร้องห่มร้องไห้เหมือนว่าฉันจะตายเนี่ยนะ
อืม
เวลาฉันมาศรีราชเวลาที่ไปไกลกังวลนะ
ฮะ
จงพระเจริญจงพระเจริญจงพระประชวนอะไรของมันเนี่ยนะ
<laughs>
มันร้องไปร้องมานะ
ครับ
คนมาเห็นทุกวันมันก็เลยถูกสะกดจิตไง
อืม
มันก็เลยเกิดอุปทานว่าทุกคนรักลุงสมชายไงเพราะนั้นพอแล้วล่ะ
ครับ แค่
ในเมื่อมันไม่มีใครกล้าเถียงกล้าพูดกล้าเอาก้อนหินมาโยนเวลาฉันเสด็จผ่านก็พอแล้ว
ใครจะกล้าโยนล่ะถ้าเกิดโยนก็โดนหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ใช่อย่างนั้นโทษหนักจะตายไป
ฮะ
อาจจะโดนประหารชีวิตนะเพราะขนาดมาพูดว่าฉัน
อืม
ทำรัฐประหารนะติดคุกตั้งยี่สิบปีใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันจะเป็นจริงยังไงมีที่มายังไง ความจริงคืออะไรมันไม่สำคัญหรอกสิ่งสำคัญก็คือว่าประชาชนเนี่ยต้องยอมต้องเชื่อต้องฟังต้องเงียบ
อืม
ต้องก้มหัว
ครับ
ต้องยอมเป็นฝุ่นใต้เท้าพอแล้วเราเอาผลมันเราเอาผลมันพอแล้วเราไม่ต้องไปถามมากหรอก
เป็นฝุ่นใต้ตีน ฮะ
ถามมากประชาชนมันงงประชาชนก็อยากจะดูคอนเสิร์ตเกาหลีประชาชนเขาอยากจะดูละครเท่านั้นเองนั่นแหละ
อืม ฮะ อืม ฮะ
อย่างอื่นเขาไม่สนใจหรอก
อืม แล้วอย่างนี้คุณลุงก็ไม่กะว่าคือจะให้ประชาชนได้ประชาธิปไตยไม่กะว่าจะอยู่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอย่างที่ประชาชนต้องการเลยใช่ไหม
ฉันถามเธอหน่อยหนึ่งนะ ฝรั่งเขาบอกว่า เอ่ออะไร many cook spoil spoil the soup นะแปลเป็นภาษาไทยว่า
ครับ
มากหมอมากความ
อืม
เวลาเธอทำกับข้าวพ่อครัวหลายคนมันไหวไหม
ฮะ
บางคนนู้นใส่ทีคนนี้ใส่ทีออกมากินไม่ได้พ่อครัวต้องมีคนเดียว
ครับ
เวลาไปหาหมอก็ต้องมีคนเดียว
ฮะ
ไม่ใช่หมอห้าหกคนนะ
ครับ
มันเถียงกันไปเถียงกันมาตายพอดี
อืม
มากหมอมากความ
ฮะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อประชาชนเนี่ยนะ เชื่อเคารพสักการะลุงสมชาย ก็ควรให้ลุงสมชายเป็นคนตัดสินใจแทนประชาชนมันจะได้ง่ายสะดวกสั้น
อืม
เธอคิดดูไม่มีการเลือกตั้งมันดีขนาดไหน ไม่มีการเลือกตั้งประหยัดเงินไป สามพันแปดร้อย กว่าล้าน
ฮะ
และที่หาเสียงนะตั้งกี่หมื่นกี่แสนล้าน
อืม
ไอ้พิมพ์บัตรพิมพ์อะไรนะคนมาเลือกก็ต้องนั่งรถใช่ไหมเปลืองน้ำมันเกิดภาวะโลกร้อนอีก
แต่มันเป็น
ไม่มีการเลือกตั้งมันดีกว่าตั้งหลายเท่าเพราะ
แต่มันเป็นกฎกติกาสากลนะคุณลุง
เราก็ง่ายๆเราก็บอกมันยกเว้นไง
เอ้า
บ้านเมืองมีความวุ่นวายเลือกตั้งไม่ได้ง่ายพูดแค่ประโยคเดียวเลย
ฮะ
บ้านเมือง มีสภาพไม่น่าไว้วางใจ
อ่า
เธอจำไม่ได้หรือสมัยจอมพลถนอมต่อยุราชการผบทบสองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
สิบห้า สิบหกนะ
อืม
ก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์ ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มีคนไปถามประยุทธ์ บอกประยุทธ์ทำไมไม่ยกเลิกกฎอัยการศึก
เออ
การไม่ยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ย มันทำลายการท่องเที่ยว
ครับ
ทำลายการลงทุน
อืม
เพราะบางประเทศเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
ทำประกันชีวิตประกันภัยเขาไม่คุ้มครอง
ครับ
เพราะมันมีกฎอัยการศึก
อืม
ประยุทธ์ก็พูดง่ายๆนะคาถาที่ฉันบอกคือว่า เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ
<laughs>
มีการเคลื่อนไหวของพวกเสื้อแดงทักษิณชินวัตร
ฮะ ฮะ
ชายชุดดำ
ฮะ
พูดแค่นี้ก็จบแล้วมันจะไปยาก
อย่างนั้น